ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ
ครับผมพี่น้อง
เอามื้อนี้กับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่13มีนาคม2567ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปพี่น้อง สรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะลาวพัฒนา ก็สิมีอยู่ประมาณ16อาจารย์นะพี่น้องเด้องวดนี้16อาจารย์ดังเนาะครับเนาะ ก็คือเก่ากับเบาแหลมคือเก่าพี่น้อง
ครับผม
นุ่มกันเอาเกมเป้าแหลมเป็นผู้ขีด อันนี้ออกนะเนาะอันนี้ก็อันนี้
ครับ คะแนน
พ่อเตรียมก็จะเป็นคนอ่านนี่เก่า
ครับว่าง FC เห็นไหม เวลาไอ้ว่างเสร็จแล้ว
เอาเบิ่งนะพี่น้องเด้อพ่อเตรียมเริ่มเลยนะครับ พ่อเตรียมเริ่มจากของอาจารย์เหม่งนะครับเด้อ เข้ามา นี่ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง บนล่างวิ่งรูด2กับ5นะครับส่วนจับคู่ก็เน้น8 2 7 2นะพี่น้องเด้อ
ชัดขนาดพี่น้องเลย
ครับเอาลงคะแนน เอาแหลม2กับ5
2 5
ครับแคปหน้าจอครับผม พอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่บ่าวแหลมพารวยพี่น้องงวดที่ผ่านมาฟัน8ตัวเดียวนะพี่น้องเด้อ เด็กวิ่งเขาเด้องวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ฟันที่6ตัวเดียว นะครับบ่าวแหลมพารวยเอาลงคะแนนก่อน
ครับผม
6ตัวเดียว ครับ วันนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผมฟันที่64ได้พี่น้องเด้อ4664งวดนี้มี61 62 63เน้น64กัน94ครับส่วนเลข3ตัวก็ตามนี้พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางนะพี่น้อง ครับ
เบิ่งชัดๆเลยพี่น้อง
ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด8กับ0นะครับ
แนวทาง
เอาลงคะแนนเอาเหลี่ยม8กับ0ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้น28 80นะครับ แคปหน้าจอครับผม
ครับสำหรับแนวทางครับผมพี่น้องของบ่าวแหลม
ครับขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ
พิจารณากันเบิ่งครับพี่น้อง
ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดี ครับเซียนนาดีบนล่างวิ่งรูด4กับ5 4กับ5ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับขอแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับจะลืมกลับตัวน้องนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปเร็วๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือปู578เด้อครับเด้อ ครับปู 578บนล่างวิ่งลูด9กับ0เอาแหลมลงคะแนน9กับ0ครับมาบันพี่น้องส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
ครับปูเน้นที่92 94 98 08 88พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อปู่578นะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง ครับอาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด8กับ9ลงคะแนน8กับ9ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ครับไปต่อที่ปู07พี่น้อง ครับปู07เลขวิ่งเข่าเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมาก็ได้ ครับงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งรูด8กับ9นะครับเอา8กับ9บาแหลมลงคะแนน8กับ9ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ ครับปูโคราชบนล่างวิ่งรูด0กับ1เอาลงคะแนนก่อนมา0กับ1ครับ ส่วนปูจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชร อาจารย์กำแพงเพชรงวดที่ผ่านมากับเขานะครับเด้อ48เข้าตรงๆนะครับ ครับงวดนี้อาจารย์ให้มา บนล่างวิ่งลูด6กับ9เน้นที่6 6กับ9 6กับ9ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอแจบขอขอบคุณในหลายนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะคอยปังๆอีกเด้องวดนี้ มี6 7 6 2 6 3นะพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง เด็กวิ่งบุรุษจักงวดในของอาจารย์นี่ แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้องงวดนี้บนวิ่งลูด6กับ7 6กับ7ครับลงคะแนนไปนำพี่น้อง ป่านนี้ส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่งลูด8กับ9นะครับ8กับ9 8กับ9เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผมอาจสีนั่นแน่ได้พี่น้องได้สั้นๆแน่ได้พอเตรียมยืนจับเอา ครับเอาพอเตรียมขอขอบคุณในรายนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อที่สุดใจพารวยนะครับ สุดใจพารวย บนล่างวิ่งลูด8กับ6เอาพี่น้อง8กับ6 8กับ6ครับ เอาบานิส่วนจับคู่พี่น้อง สุดใจเพิ่นเน้นให้ที่75 85นะครับเด้อ ครับแต่ว่ามักตัวที่เพิ่นพ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอานะพี่น้อง ชุดวินก็มีนะครับ7 8 9 6 5 3ครับเอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูด1กับ9เอา1กับ9เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องบัดนี้ ครับแคปหน้าจอครับผม เน้น19นะครับเด้อของปู่สมหวังนะครับเนาะ เลข3ตัวกับ719นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ขอให้ปังๆเนาะพี่น้องงวดนี้ ปู่สมหวังนะครับ ไปต่อที่พ่อแหล่ได้อพี่น้อง พ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมากะ84เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะเลขล่างออก48ครับงวดนี้ ให้มาบนล่างวิ่งรูด8กับ1 8กับ1เบาแหลมลงคะแนน8กับ1ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องเน้นที่1418นะครับเด้อ ครับที่สำคัญมักตัวใดห้องจะลืมพี่น้องกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ พอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับขอให้ปังๆอีกงวดนี้นะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งลูด5กับ6นะครับ5กับ6ลงคะแนน5กับ6ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับเน้นที่62 67 52 59ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าเนาะครับเนาะ เอาพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายนี่งวดที่ผ่านมากับ84เข้า84ได้พี่น้องเด้อเข้าตัวกลับเรียกล่างออก48ครับงวดนี้พันเนมาบนล่างวิ่งรูด3กับ4 3กับ4ครับ3กับ4เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อหมวดนี่บนแน่ได้อาจสิเป่าสิเบิ้ลก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ระวัง36นะพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอครับผม36ก็มีตัวนี้
ครับ
36 46โอ้ชนกันหลายอาจารย์อยู่เด้อพี่น้อง
ตัวเด่นนั่นแหละ
เอาขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อเตรียมพี่น้อง กะ เห็นน้ำกันนะเนาะพี่น้องเนาะพ่อเตรียมก็บ่เว้าหลายละบนล่างวิ่งรูด4กับ9เน้นที่4พร้อม แต่ว่า4นี่คะแนนก็ อาจจะหน่อยแน่ เดี๋ยวบอกเป็นหยังพี่น้อง ครับพอเตรียมเน้นให้41 42 46เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวกันตัวเบิ้ลกับเบิ้งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกกราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ วันนี้พอเตรียมสิพามานับคะแนนนำกันบาดนี้ ครับว่ามีอาจารย์เนี่ยโอ้ว่ามีตัวใด
ครับผม พี่น้อง FC เบาแหลมครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผมสองสำนักสุดท้ายนะครับเนาะครับสำหรับของท่านอาจารย์เซียนหนองคายนี่ก็36 46นี่ก็เรามาระวังกันครับผม
บาดนี้
มาเบิ่งคะแนนครับพี่น้อง
ก็สิมีหลายตัวเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวนับก่อนพี่น้อง0 0มี3เนาะ
ครับ
1ก็มี3 2มี1 3มี1 4มี3 5มี3 6มี5คะแนน7มี1คะแนน8มี6คะแนน9มี7คะแนนเอาเก้าไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะคะแนนหลายก็มู9ลอง8ด้วยพี่น้องเด้อ6
ทำนี่
4กับ5เนาะเอาซ้ำนี้เนาะมาแหลม
ครับ ก็ว่าหลายตัว
แต่ว่า4กับ5นี่ FC มาเก่าได้พี่น้องเด้อ
ครับเอาไปจับใส่เก่าละ
94 95หรือ84 85 64 65ไปประมาณนี้ นะครับคันเอามาลงเบิดก็สิหลายตัวแม่นบ่ เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ช่องว่างๆคือบ่เขียนไว้ด้วย
นะ
98 96สำนั่นตัว
หมดจับคู่ความบ่โอ
ครับจับคู่พี่น้อง FC รถ2คู่สำนั่นล่ะพี่น้องมักตัวอื่นเขาค่อยจับอีกครับผมครับมาแต่ผู้เพิ่นจับบ่เป็น
้
ครับให้เบิ่งเป็นแนวทาง ไก่ไล่ไว้ให้
6 5ออกแล้วบ่ต้องเอา
ครับพี่น้องมักครับเอาซ้ำนี่แหละค่อยบ่หลายครับผมครับผู้ใดมักคู่ใดค่อยจับเอาอีกเด้อพี่น้องครับเบิ่ง
เอาซ้ำนี่ล่ะ
อยู่นี่มีแต่ตัวเด่นๆของครูบาอาจารย์หลายๆสำนักครับผม เป็นตัวเด่นของคนเลยที่ดึงมาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับพี่น้อง ก็จับคู่ไว้ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะเถื่อมันเป็นจังโศกจังบุญเถื่อมันเข้า ตัวร่องกับบนว่าสิบ่มานี่เนาะบ่าวแหลมเนาะตัวร่องก็มาได้
ครับ ก็มาครับพี่น้องครับจังเลข3นี่ครับ64
แม่น
63ครับผมก็ระมัดระวังครับมีหลายสำนักที่ชนกัน
คำนี้เนาะ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกกราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ FC ก็ตามคะแนนเนาะครับเนาะ ถ้า FC บ่มักก็ ที่พอเตรียมจับคู่ไว้ก็เอาไปจับพี่ก็ได้เพีย นะครับ เอาขอให้เฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพอเตรียมนำ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พอเตรียมขออวยพรใน FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพอแต้ม ครับเมื่อแรกนี่ สองทุ่มครึ่งขอให้เฮงๆรวยๆ ให้โชคๆมันมาน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม